สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Halouis Home นะฮะวันนี้เราจะมาเปิด Unbox Cardfight Vanguard นะครับ ดี แซด นะครับ เอส เอส ศูนย์ หนึ่ง อ่าเป็นกล่อง เอส เอส นะครับ เป็น Festival สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมว่าแล้วไปเลยหนึ่งกล่องมีกี่เอ้ยหนึ่งหนึ่งกล่องน่าจะมีประมาณสิบซองนะครับสิบซองหนึ่งก็จะเป็นฟอยล์หมดเลย แต่จะมีสามใบไอชุดพิเศษอย่างนี้เราคือไม่พลาดนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับผมตัดซองให้หน่อยนะฮะระหว่างนั้นเราจะแกะซองหนึ่งให้ดูก่อนนะครับ น่าจะมีสามใบนะฮะญี่ปุ่นขายมาแล้วหนึ่งเดือนนะครับ พิเศษก็จะฟอยล์หมดเลยถ้าผมจำไม่ผิด เอ้าไม่ฟอยล์หมดนะครับ ผมน่าจะเบลอร์นะครับผมฮึบฮิลดอทิกเกอร์อ๋อเข้าใจแล้วจำได้แล้ว มันคือกล่องไอ้นี่ครับเอาเรียกอะไรอ่ะปีละครั้งนะครับผมซองที่สองครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าฮิวฟอยล์นะฮะฮิวฟอยล์นะฮะซองที่สามครับอ่าอันนี้เงือกปะถ้าจำไม่ผิดนะไม่ได้เล่นมาเกือบสองปี น่าจะเงือบเงือกไม่มีใครแก้ให้นะครับผมอ้าวออกของแรงนะครับผม สีแดงแล้วฮะนะครับผมซองที่ห้าครับผม ไปต่อนะครับ ไปต่อ นี่ครับ อันนี้มันแนวที่จะจัดหกชอบเล่นนะครับผมพวกพาราดินป่ะไม่มั่นใจแล้วนะครับผมเอ้ยนี่เงือกแน่นอนนะครับอ่านะครับเท่าไหร่แล้วเจ็ดครับผมเฮ้ยทำไมใบนี้มันมีฟอยล์สองใบอ่ะใช่ปะอ่าแปดโชะโชะฮิลฟอยล์นะครับอยากเล่นหรูต้องฟอยล์เท่านั้นนะฮะไม่ฟอยล์มันไม่ค่อยออกนะครับผมมานี่น่าจะเป็นระดับแรงของกล่องป่ะน่าจะใช่นะ Triple R นะครับผมนะหมดแล้วนะครับหนึ่งกล่องนะครับผมจะมีฟอยล์ทุกซองนะฮะโอเคตอนนี้ขายแล้วนะครับตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศไทยนะครับอยากได้ต้องไปซื้อครับผมของมันต้องมีไม่หรูไม่สนุกนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ